สวัสดีครับผมบาสนะครับ THISCITY ครับผม
ผมตา THISCITY ครับ
เป็นยังไงวันนี้มางานของร่วมแคมเปญ
MaydayDealAlert นะครับผม
ครับ
ของสยามเซ็นเตอร์นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งครับผมเพราะว่างานนี้ลดสูงสุด 80% เลยนะครับแล้วก็จัดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาถึงวันที่ 5 พฤษภาครับใครที่ชอบช้อปปิ้ง สามารถเดินเข้ามาที่สยามเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับผม
มีแบบเล็งๆไหมว่าแบบ
โอ้ย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฮะ
เยอะแยะไปหมด
ใช่เยอะแยะไปหมดกลัวจะช็อปแหลกนะฮะ
มีเล็งแบบ item ไหนไหมแบบเสื้อรองเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆก็พวกเราก็ชอบแฟชั่นกันอยู่แล้วครับผมก็ เหมาะสมทุกอย่างเลย ก็แล้วแต่ว่าจะหยิบชิ้นไหนมานะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเดินดูเหมือนกันเพราะว่าลด 80% ก็คือของ ขาย เยอะมาก
เราตาเขามีเล็งแบบอะไรไปบ้างไหม
จริงๆก็ชอบหลายๆอย่างเลยนะครับก็เป็นคนชอบแฟชั่นเหมือนกันกับบาสก็แน่นอนครับ
ต้องไปเดินดูต้องไปเดินดู
มันเยอะมากอะแบรนด์มันเยอะมากเลยครับ
มันเยอะมาก ใช่แล้วก็ยังมีกิจกรรมด้วยนะฮะไอ้ทุกค้อน ใช่
เป็นยังไงใครแพ้ใครชนะเมื่อกี้
สูสีฮะได้9เหมือนกันเลยตอนจบนะฮะก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูว่าจะได้มากกว่าพวกเราหรือเปล่านะครับ
ครับ ลองเลยลองเลย
<laughs> ลองเลย
เรียกได้ว่า5 วันนี้ก็คือถ้าแบบว่างปุ๊บก็คือเราแบบแวะมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ถ้ามีเวลานะฮะแวะมาแน่นอนครับผมพลาดไม่ได้
กันให้เราพูดฝาก อันนี้ของสยามเซ็นเตอร์กับงาน
ครับผมก็ เชิญชวนทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งที่สยามเซ็นเตอร์นะครับงาน MaydayDealAlert นะครับก็ลดสูงสุดถึง 80% นะครับผมแล้วก็แบรนด์มากมายนะฮะยังไงสายช้อปปิ้งก็ต้องมาแน่นอนครับ
ใช่ใช่ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5พฤษภาคมนะครับ
ถูกครับผม
โอเคค่ะมาถึงวงเราบ้าง
ครับ
มาแล้ว
เป็นยังไง
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วอยากรู้ว่าที่มาที่ไปลงตัวได้ไง
ถึงเวลา ที่มาที่ไปเริ่มจันเล่าจะเล่าตั้งแต่แรกเลย
แล้ว ผม
นานไหมอ่ะ หยอกหยอก
อาจจะมีเวลาสัก30ชั่วโมงไหมครับ
เฮ้ย30 ชั่วโมงเกินวันหนึ่งแล้ว
ก็จริงๆแล้วก็คือมีงานครับเป็น private party
Private Party
เป็นงานของผมเองที่จัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ น้องมากับพี่บุรินทร์ครับในคืนนั้น
ใช่ ในคืนนั้น
แล้วก็
ในคืนนั้น
มันดูแปลกๆ
ไปดู section ที่ว่าพี่จ๊ะไอพี่ตะ5 4 3 2ไปดู section ที่พี่ตะทำขึ้นมาคือจะเป็นแบบดนตรีแบบ
เข้มข้น
จ๋าๆเลยเข้มข้น
ครับ
experience จริงๆอะไรเงี้ยเราก็อยากไปดูไปศึกษาแล้วก็ได้เจอกัน
ครับ
มันก็เลย spark เลย เราต้องมาเป็นดูโอกัน
spark คือ
ตอนแรกยังไม่รู้จักกันเลยใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้ยินน้องครับเรียกว่า ad-lib หรือว่าแบบ ร้องเสียงออกมานิดหน่อยอ่ะ
เออ
เรารู้สึกว่าคนเนี้ย คือเป็นสิ่งที่เราตามหาแล้วล่ะ
โอ้
ขนาดนั้นเลยนะขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
เออ
คือเสียงที่ตามหา
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือผมเป็นคนชอบMJ หรือ Michael Jackson เนี่ย
เหมือนกัน
ก็ แล้วน้องคือ ad-lib แล้วมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเขาซึ่ง ไม่ค่อยเจอง่ายๆ ในประเทศไทยอะไรเงี้ย
มายังไงพี่เขาชมมาไง
ขอบคุณครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบ วันนั้นมันเป็นจอยกัน
ครับ
เราก็ร้องขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วพี่เขาก็มองว่าทำไมเสียงแบบ มีความละไมคล้ายคลึงก็เลยถามเนี่ยแล้วก็ถามไถ่กันแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ วันนั้นจารย์บอกว่าเอ้ย ผมอยากทำเพลงให้ ก็เลยแบบได้คุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็เลยทำวงด้วยกัน
แล้วชื่อที่มาของวงคือว่าอะไร
THIS CITY เอาจริงๆแล้ว THIS CITY คือเมืองนะฮะแล้วก็ผมกับจานเป็นคนเชียงใหม่
ครับ
ก็คือคนเมือง
ครับ
ทีนี้อยากได้คำว่าเมือง ก็เลยเอา city
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าอยากจะชวนทุกคนนะมาที่เมืองนี้เพราะว่า
ใช่ใช่
ผมอยากทำดนตรีแบบหลากหลายไม่ได้แค่แนวใดแนวหนึ่งเราอยากทำให้มันเหมาะสมกับ
ครับ
mood ของทุกๆเพลงแล้วเราเลือกที่จะจับวางดนตรีเพลงนี้กับเนื้อหาแบบนี้คือเราไม่ได้ fix ครับก็เลยคิดว่าอยากจะชวนทุกคนมาที่ THIS CITY เมืองนี้มา ลองดูว่าแบบมันมีรสชาติอะไรบ้างอยู่ในเมืองนี้ครับผม
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้คนเมืองฮะเริ่มจากคนเมืองเลยฮะ
คนเมืองเหมือนกัน
คนเมืองเหมือนกันครับ
ถ้าหลายแนวนี้เดี๋ยวอีกหน่อยมันต้องฟอนป่ะตอนย้อนแล้วตอนย้อนแล้วค่ะ
โอ้ย รอดูฮะเพราะว่าผมไม่ปิดกั้นเรื่องดนตรี
เออ
ใช่ใช่
ถ้าอยากที่จะทำถ้าสมมติว่าขายกับจานคุยกันผ่านก็คือเราทำอยู่แล้ว
ครับ
ไม่จะเป็นแบบแนวเมืองใหม่ๆเลย
อะไรนะครับ
แบบเป็นเออ
ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ
ทำเมือง ก็ มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะฮะ
ถามตาหน่อยครับกับซิงเกิลแรกมันแบบที่มาที่ไปในการที่เราเลือกอันนี้มาเป็นซิงเกิลแรกของเรา
คือในความรู้สึกของผมคือCity Lights เนี่ยครับมันเริ่มมาจาก เรียกว่ายังไงดีมันตรงกับคอนเซปต์แล้วกันที่เราวางเอาไว้คือจริงๆแล้วตอนนี้คือเราก็มีเพลงในสต็อกค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่ครับ
แต่คิดว่าการ present วงนะครับเข้มข้นที่สุดและเป็นภาพลักษณ์ของวงมากที่สุดคือเพลงนี้เรา
เพลงนี้
ก็เลยตัดสินใจว่าเป็น ซิงเกิลนี้ครับ
สำหรับเพลงเนี้ยที่ไรมันเป็นแนวเพลงแบบ
ใช่
สำหรับผมคือ retro soul นะครับแล้วก็มีความ modern
Neo soul
neo soul มีความผสมของ funky ของดิสโก้
ดิสโก้
เราก็พยายามทำให้ ของง่ายเอ้ยของยากทำให้ง่ายลง
ง่าย
ใช่ก็คือเข้าทอนป๊อปเข้าไปเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็ให้จะเป็นคือมีหลายอารมณ์
ครับครับ ครับ ใช่
ในหนึ่งเพลงครับ
พูดถึงตอน process การทำงานของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็จานจะเป็นคนดูแลเรื่องดนตรีแต่จริง
ใน part ดนตรีเป็นยังไงบ้าง
คือเราจะแบ่งงานกันก็คือจานจะดูแลดนตรีผมจะเขียนเนื้อแล้วก็ทำเมโลดี้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราด้วยความเป็นวงแล้วเราเป็น
ครับ
THISCITY เราก็จะเอามาวางตรงกลางว่าเฮ้ยอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็จะช่วยกันดูครับผม
ก็เพลงนี้เราก็ได้มือเบสจากของ แจ็คสันไฟนะครับแล้วก็เป็น
แจ็คสันไฟ
เขาคือเล่นหลายคนครับเจนนิเฟอร์โลเปสแล้วก็ชาลีพุทด้วยแล้วคน mix ก็จะเป็น
ใช่
mix mastering ก็จะเป็นคนที่ทำให้จอร์จิเคชิอย่างเงี้ยครับ
เคชิ แจ็คสันหวัง
อ่า
บีบีอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ ครับ
พูดถึงเนื้อเพลงหน่อยยังไงแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
คือสำหรับเพลงแรกในการเขียนของผมอะผมรู้สึกว่าอยากจะชวนทุกคนไม่ว่าจะแบบ เจอเรื่องอะไรมาก็อยากให้ enjoy the night ในวันนี้กับพวกเรา THISCITY เราอยากเป็นความสุขให้กับทุกคนในคืนนี้ In the City Life มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะเนื้อหาก็จะประมาณนี้ คือทุกคนเหมือนเป็นคนสำคัญของเรา ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ว่าจะเจออะไรเดี๋ยว enjoy ไปกับพวกเราครับประมาณนี้
เรียกได้ว่าเราปล่อยเพลงมาเนาะกระแสตอบรับแฟนๆก็ค่อนข้างแบบดีเลยทีเดียวแบบ ตารู้สึกยังไงบ้างแบบ
คาดไม่ถึงเหมือนกันนะ
เออรู้สึกดีมากๆเลยครับเพราะว่าเราก็
ใช่
มันไม่ค่อยมีแนวดนตรีแบบอย่างนี้แล้วกันที่ผ่านมาและ เราไม่ได้คาดหวังกับมันเลยคือแค่อยากจะนำเสนอความเป็น
ใช่
THIS City เนี่ยครับ
This City
ให้แฟนๆได้ลองฟังได้ลองสนุกกับมันดูเหมือนที่เราสนุกด้วยอะไรเงี้ย
แล้วอย่างวันนี้ก็แบบว่าได้มาแบบโปรโมทขึ้นจอที่ SiamCenter เลย
โอ้ ย ขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์นะครับผมที่ขึ้นจอ MV ของพวกเราให้รอบสยามเลยนะครับสุดยอดมากๆครับผมขอบคุณนะไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นจอแบบนี้นะ ขึ้นถึงวันที่ 14 นะครับผมพฤษภาคมนะครับใครที่แวะเวียนมาที่สยามเซ็นเตอร์สามารถเดินมาถ่ายจอของพวกเรา
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า2 อาทิตย์จุกๆเลย
ได้เลยนะ 2 อาทิตย์นะฮะเจอพวกเราบนจอสยามเซ็นเตอร์นะครับผม
เราอาจจะได้ถามมาเพราะว่าจะเคยชินกับการที่ตัวเองอยู่บนจอ ตารู้สึกยังไง
ก็ไม่ค่อยชินครับเพราะว่าปกติ จะไม่ค่อยได้แบบเรียกว่าไง ออกสื่อหรือว่าออกมาข้างนอก มากเท่าไหร่เออส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสตูดิโอหรือว่าอยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้มากกว่า
ขนาดนี้ อย่าว่าแต่จานแล้วผมยังตื่นเต้นเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหได้ขึ้นจอของสยามเซ็นเตอร์ก็รู้สึกว่าแบบวิเศษมากๆเลยครับ
เป็นเกียรติมาก
เราพูดถึง MV
MV
ฮะ
ก็มีความแฟนตาซีนิดนึง
ครับ
นะฮะหักมุมไปเยอะเลยนะ
<laughs>
เพราะตอนแรกตอน teaser ผมมีเขี้ยวเนาะ
อ่า
แกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแหกโค้งเลย
แต่ว่า teaser อาจจะบอกว่าผมเป็นเจ้าพ่อก็ได้ เป็นเจ้าพ่อแวมไพร์ก็ได้แล้วแต่คนไปตีความนะคิดแต่จริงๆแล้วตาม story ก็คือเจอแม่บ้านสาว ที่กำลังหุยทำความสะอาดแล้วก็เหมือนเราโดนต้องมนต์ตั้งแต่เจอ ตอนวินาทีแรกเลยใช่แล้วเราก็แบบเหมือนโดนมนต์สะกดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ เขาเป็นแวมไพร์
เออ
ใช่
สุดๆกันเลย
ก็คือเราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องโดนมนต์สะกดแบบนี้แต่ว่าพอรู้อีกทีเขาเนี่ยใช้มนต์ด้วยความเป็นแวมไพร์ของเขา
แล้วเห็นว่าบอกว่า MV นางเอก MV เลือกมาเองทำไมถึงเลือกเป็นน้อง
ผมรู้สึกว่าอยากจะ เลือกให้เหมาะสมกับ mood MV ที่สุด อยากจะ casting ให้มันเหมาะที่สุดว่าใครที่จะเป็นแวมไพร์ได้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมีหลาย
ครับ
choice มากๆแต่ว่าก็ได้น้องมิ้มมาเล่นก็ขอบคุณน้องมิ้มด้วยนะครับผมที่มาเป็นนางเอก MV สุดสวยของเราแวมไพร์สุดสวยมากๆขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะวันนี้เรียกว่าเป็นแบบออกงานครั้งแรกในนามวงของเรา
เรียกว่ามาพบปะประชาชน <laughs> มา
ถาม จารย์ก่อนว่ารู้สึกยังไงแบบว่ามีแฟนๆมารอ
ขอบคุณนะ
เราเริ่มถามคนที่ไม่เคยชินเนี่ย
ก็ ไม่ ก็ไม่คิดว่า จะมาถึงจุดนี้ได้ครับ <laughs> ก็
<laughs>
ดีใจมากๆสำหรับเสียงตอบรับนะครับ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วก็ เนี่ยครับ THISCITY ครับ
เออ
ครับครับ
แล้วมี
ก็
ฝากด้วยฮะ
แต่คนบอกว่าคุณหล่อสูสีกับคุณบาสเลยนะ
โอ้
เอาจริงนะกินกันไม่ลงจริงนะวงนี้
ตามลูกศิษย์อะเนาะมันกินกันไม่ลง
คือความหล่อมันมากเกินไปแล้วก็ อาจจะโดดเด่นไป
เราต้องให้คนอื่นบอกว่าบาส
ทางคนละสไตล์ ไม่เพราะว่าคนอื่นไม่บอกเราเลยต้องบอกกันเอง <laughs> เราชมกันเองจริงๆเราชมกันเองทุกวันนะ
เราชมกันเองทุกวัน
ให้กำลังใจกันทุกวัน
เรียกว่าต้องบอกว่าอวยกันเลยนะตอนนี้
อวยกันทุกวันนะบอกเลยครับผมตั้งแต่เจอกันจนถึงวันนี้ยังอวยกันอยู่เลย
ครับ
เมื่อกี้บอกว่ามีเพลงในสต็อกเยอะแปลว่าเราอีกไม่นานเราก็น่าจะแบบจริงต่อก็น่าจะตามมา
เดี๋ ยวอีกนิดนึงก็ตามมาแน่นอนครับผมแล้วก็บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวฝากไว้ก่อน
เซอร์ไพรส์แบบไหนนั่งกะเหลี่ยงเหรอ
ก็เดี๋ยวรอดูครับผมรอดู THISCITY ก็ตั้งใจทำทุกผลงานอย่างละเอียดออกมาให้ทุกคนอยู่
ไม่เพราะว่าเมืองเนี่ยพอรอบนี้เมืองมีไฟใช่ป่ะเราจะต้องมีอะไรมีถนน
เดี๋ยวรอดูนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเพิ่งออกซิงเกิลแรกมาเอง
โอเคงั้นให้ฝากเพลงกับแฟนๆแล้วก็ฝาก Mayday ของแสง
โอเคงั้นฝากเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมฝาก
ครับ
City Lights นะครับผมจาก THISCITY นะครับผมในค่าย One Love นะครับ
ครับ
ก็ นะฮะลองกดฟังดูนะฮะ
ใช่ใช่ก็
แนวใหม่อ้าวลองกดดูทุกสตรีมมิ่งนะ
ทุกสตรีมมิ่ง
ครับเราก็ตั้งใจกันมากนะครับก็เป็นแนวที่
ครับผมนะฮะ ครับผม
อยากให้ทุกคนลองฟังแล้วกัน
ครับผมลองเข้ามาชิมกันดูนะครับถ้าชื่นชอบก็ขอบคุณมาก
มี เสียงกระซิบบอกว่าติดอันดับหนึ่งไอจูนเมื่อวัน
อ๋อติดอันดับหนึ่งใน iTunes นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับแฟนๆสำหรับ การตอบรับที่ดีมากๆขนาดนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะไปติดอยู่อันดับหนึ่งของ iTunes ด้วยนี่ขอบคุณทุกคนเลยนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ความเมืองมันต้องขอบคุณแบบความเมืองกว่า
ขอบคุณจันนักนะครับขอบคุณจันนักครับ
เอาฝาก Mayday หน่อยใน1-5นี้
ผม ก็ นี่ครับ MayDayDealAlert นะครับผมใครที่เดินมาที่สยามแล้วต้องการเป็นสายช้อปปิ้งนะฮะบอกเลยว่า
ครับ อ่า
MayDayDealAlert นี่ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนวันที่1ถึงวันที่5พฤษภาคมนะครับมาได้เลย
ลดตั้ง 80% นะ
ลด 80% เลยนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นสายช็อปต้องมาแล้วนะครับฝากสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากจอด้วย
เออ
มาถ่ายรูปนะกับจอของพวกเรานะ
ให้แท็กไปหาเราได้เลยใช่ไหม
แท็กมาได้เลยครับเดี๋ยว
แท็กมาเลยแท็กมาเลยครับ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ